สู่สุคติ แม่ก็ขอให้น้องไปอย่างสบายอยู่บนสวรรค์ชั้นฟ้า แล้วก็ขอขอขอบคุณ
ทุกกำลังใจ
ทุกทุกสื่อทุกๆกำลังใจและทุกๆคน
อันนี้ยังไม่เอาใช่ไหมคะ
ยังยังยังไม่ได้เริ่ม
ประมาณนี้เลย อ่าประมาณนี้แม่ซ้อม
อันนี้ยังไม่ได้เริ่ม
อันแม่ซ้อมแม่
ฮัลโหลแม่
แม่สองแม่สอง
ขอแม่ซ้อมก่อน
ซ้อมก่อนนะคะ ซ้อมจะได้กันไปเลยทีเดียวนะ
จ้า
แม่ครับวันนี้เป็นวัน
พร้อมไหมคะ
เดี๋ยวแม่เดี๋ยวแม่คิดไม่ออก
สุดท้าย
ค่ะ
อีก
เป็นวันสุดท้ายที่เรามาร่วมงานศพน้องอิน
ค่ะคุณแม่วันนี้ได้ส่งน้องค่ะ
ค่ะวันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายที่จะส่งน้องอินไปสู่ สุคติไปอย่างสงบ และแม่ก็ขอให้น้องขึ้นไปอยู่บนสวรรค์ชั้นฟ้า และแม่ขอขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มีมาให้น้อง และทุกๆท่าน แม่ก็รู้สึกขอบคุณมากนะคะ
คุณแม่ยังมีห่วงใดๆไหมคะ หรือคิดว่าน้องยังมีห่วงใดๆไหมคะ
อ่า แม่ว่าแม่ไม่มีห่วงแล้วแล้วก็น้องก็ไม่มีห่วงแล้วเพราะว่าเมื่อวาน แม่ก็มีมีพูดบอกน้องแล้วว่า
อืม
เหมือนประมาณอย่าห่วงแม่
อืม
อย่าห่วงสิ่งใดๆแล้ว
ค่ะ
แล้วแม่ก็ จะไม่ห่วงอะไร
อืม
ไม่ต้องห่วงแม่แล้วแม่ก็เลี้ยงดูตัวเองได้
ค่ะ
แล้วก็ขออโหสิกรรมกับลูกด้วย
ค่ะ
อโหสิกรรมซึ่งกันและกัน
อืม
แล้วขอให้น้อง เอ่อไปในทางแสงทางที่สว่างไสวข้างหน้า
ค่ะ
อืม
ที่ผ่านมาน้องอินเป็นลูกที่ดีของคุณแม่มาตลอด
ค่ะ
ความภาคภูมิใจในลูกสาวคนนี้ยังไงบ้างคะ
ก็คือผูกพันกันนะคะเพราะว่าอยู่กันสองคน ก็ทำงานด้วยกันคือช่วยกันนะคะแม่ไม่ได้ว่าจะให้น้องทำงานคนเดียวนะคะบางคนเดี๋ยวจะว่าแม่ใช้แรงงานเด็กมันไม่ใช่คือแม่เหนื่อยอ่ะ
ค่ะ อืม
คือก็ช่วยกันแล้วน้องอินก็ อยากหาเงินให้แม่เยอะๆด้วยความเป็นเด็กกตัญญู
อืม
อืม
ก็ทำ ทำมาตั้งแต่อายุสี่ขวบกว่าจนปัจจุบันอายุยี่สิบวาระสุดท้ายของเขาแล้ว
อืม
เขาเป็นเด็กที่ไม่ไม่ไม่หยุดนิ่งอ่ะ
ค่ะ
คิดแต่ว่าจะทำงานหาเงิน
อืม
อยากมีบ้านใหม่อยากมีอะไรเหมือนเหมือนความฝันของคนทั่วๆไป
อืม
ค่ะ
จริงๆในมุมตอนเด็กตอนทำงานเขามีงองแงไหมครับเพราะว่าเด็กส่วนมากก็จะงองแงก็จะอยากมีชีวิตวัยเด็ก
เขาเป็นตอนเด็กๆอ่ะเขาตั้งใจทำงานมากเหมือนเขารู้หน้าที่นะคะ
ตั้งใจ
ถึงเวลาถ้าสมมติว่ายังไม่ถึงคิวเขาถ่ายหรืออะไรเขาไปนอนนอนเสร็จแล้วถึงเวลามาเรียกเขาอ่ะเขากระเด้งขึ้นมาแล้วเขาก็ไปทำงานเขาจะไม่งอแงนะคะ
ค่ะ
แล้วมีอยู่มีมีอยู่ครั้งหนึ่งถ้าเกิดว่า เขาจะมีข้อต่อรองอะไรอย่างเงี้ยตื่นขึ้นมาแล้วรู้สึกยังง่วงอยู่แม่บอกว่ามีไอศครีมนะ
ค่ะ
อ๋อมีของมารอ
มีไอศครีมนะ
<laughs> เป็นของมาล่อ
นี่เอามาไอศครีมแล้วก็ เจ้าหน้าที่ทีมงานก็เอาเขาขี่คอ
ค่ะ
อืม
ขี่คอวิ่งวิ่งวิ่งแล้วก็เอาไอศครีมให้กินแล้วตาสว่างแกก็ทำงานต่อแต่ประเภทที่แบบงองแงแล้วไม่ไม่เล่นเลยอ่ะมันไม่มีไง
อืม อืม อืม
คุณแม่ดูเข้มแข็งกว่าวันก่อนๆที่ผ่านมา
ค่ะเข้มแข็งกว่าเพราะว่าใหม่ๆนี่คือทำใจไม่ได้เลย มาณวันนี้แล้วอ่ะคือก็เหมือนเราก็ อ่ะ ดูอะไรอ่ะดูดูหมอไพ่ไพ่ยิปซีบ้างแล้วก็ คำตอบอะไรมันมันดีอ่ะมันดีขึ้นมาแล้วก็ทำให้แม่สบายใจไงว่าน้องอ่ะถ้าไม่ไปเกิดก็ขึ้นไปบนสวรรค์เลย
อืม เห็นว่าจะไปเป็นนางฟ้าด้วย
เป็นไปเป็นนางฟ้าเลย
เหมือนน้องเป็นนางฟ้ามาเกิดเหรอคะคุณหมอหมอดูบอก
ค่ะใช่ค่ะเพราะในในไพ่จะบอกมาอย่างนี้
จริงๆแล้วจากความรู้สึกแม่ไม่อยากให้น้อง ไปทางไหนหรือว่าอยากให้น้องเลือกเอง
แม่อยากให้เป็นไปตามธรรมชาติแล้วแต่พรหมลิขิตเขานะคะ
อืมอืมอืม
ซึ่งเราเลือกไม่ได้แต่ถ้าสองสองวิธีนี้แม่ก็โอเค
เพราะทั้งสองวิธีก็ดูสบายและมีความสุขทั้งคู่
ดูสบายแล้วน้องน้องไปเกิดได้ได้เร็วด้วยนะคะไม่ใช่ว่า
อ่าอ่า
อีกกี่ปีจะไปเกิด
อืม อืม อย่างเห็นแม่บอกว่าที่เส้นอายุไขเร็วเพราะว่าด้วยความที่เหมือนน้องเป็นคนมีบุญมาเกิด อย่างเงี้ยแต่แม่เชื่อตามนั้นใช่ไหมครับผม
แม่ก็เชื่อเพราะว่าเขาจะมามาได้แป๊บเดียวแล้วเขาก็ต้องไปเพราะสังเกตที่จะเป็นแบบเนี้ย
อืม อืม
เยอะหลายคนที่เป็นแบบนี้
อ่า อื
เพราะตอนที่เขาอยู่ก็เห็นชอบทำบุญด้วยชอบนั่ง
ม
วิปัสสนา
ค่ะใช่เขาก็ชอบไปชอบไหว้พระพิฆเนศชอบอะไรของเขาไปอ่ะ
อืม อ่ะแล้ววันนี้แม่แม่ฝากขอบคุณกำลังใจที่ส่งมาให้ครอบครัวเราส่งมาให้น้องอินวัน
สุดท้ายค่ะ
ค่ะ ก็ขอกราบขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งมาให้น้องอินและส่งมาให้แม่นะคะทั้งทุกสื่อทั้งท่านผู้ชมทางบ้านทั้งไทยแล้วแต่นะคะขอขอบคุณมาณที่นี้ด้วยค่ะผู้ชมทางบ้านทั้งไทยแล้วแต่นะคะขอขอบคุณมาณที่นี้ด้วยค่ะ
อืมครับแม่ขอบคุณ
โอเคขอบคุณมาก
ขอบคุณ
ครับ
ค่ะคุณแม่ขอบคุณค่ะ
ค่ะ แม่จะลอยอังคารหรือยังไงคะ
ไปรอที่สัตหีบอะครับหรือว่า
คือ คุณแม่แม่แม่ลอยนะคะทีแรกทีแรกทีแรกคือ คุณอะไรคุณป้าก็แบบหัวโบราณเขาบอกว่า
อืม ต้องเก็บไว้
ไม่ใช่แม่ห้ามลอย
อ่า
เสร็จแล้วพี่บินบอกว่า
อ๋อ
คนไทยอะ
ไม่เป็นไร
ลอยได้
อืม
อ่า
ก็เลยก็ว่าจะลอย
แต่เขาต้องแบ่งแบ่งป่ะแบ่งสัดส่วนเหมือนกับว่าที่ต้องเก็บไว้ที่วัดเก็บ
แบ่งเก็บไว้ไหมคะหรือว่าลอยหมด
อ๋อไอเอสเอแบ่งเก็บสัดส่วนน่ะส่วนมากก็จะเป็นแบบผู้ใหญ่มีมีญาติมีพี่มีน้องใช่ไหมฮะ
ค่ะ
แม่อย่างนี้ไม่ไม่แม่จะต้องลอยหมดเลยเพราะแม่มีลูกคนเดียวแล้วแม่อยู่กับลูกสองคนแค่
ที่ต้องทำ
อ๋
นั้น
อ๋อ
มันไม่มีใครที่จะมานั่งไหว้เราต่อ
อ
อ๋อ
ค่ะอ่าอ่า อันนี้คือตั้งใจไปลอยที่ไหนคะ
น่าจะเป็น
สัตหีบ
วัดวัดช่องลมปัจจุบันนี้
อาจจะลงไปวัดช่องลม
เปลี่ยนอีกแล้วเปลี่ยนอีกแล้ว
อ้าวแม่
วัดช่องลมสมุทรสาคร
วันแรกแม่ ไม่ใช่ที่นี่ช่องพระรามสามป่ะ
เพราะว่า เพราะพี่บินบอกว่าถ้าสัตหีบอ่ะมันไกลแล้วรถมันก็ติดด้วยเพราะว่ามันจะเป็นวันสงกรานต์เอา
อ่า อ่า
อ่าใช่ใช่
ตรงนี้ใกล้ๆดีกว่า
อ่า
ก็ตามเขา
อ๋อเพราะว่าแม่อยู่แถวนี้แบบถนนจันทร์เหรอครับหรือว่า
อยู่ถนนจันทร์ค่ะ
อ๋อ
วัดช่องลมพระรามสามนี่แหละครับ
ช่องลมอะไรที่ไปอ่ะไม่รู้แม่
หรือสมุทรสาคร
ตรงตรงไหนไม่ใช่ไม่ไม่ไม่ใช่พระรามสามนะ
สมุทรสาคร ไม่ใช่พระรามสามใช่ไหม
เอาก็สมุทรสาครทะเลตรง
สมุทรสาครใช่
สมุทรสาคร
นั้น
ที่จะปากอ่าวอ่ะ
ครับผมปากอ่าว
อ๋อ
อ๋อเป็นปากอ่าว
สมุทรสาครวัดช่องลมครับผม
อันนี้แน่นะใช่แม่เพราะว่าแน่แม่บอกไปสัตหีบ
แล้ววันพรุ่งนี้แม่ไม่เปลี่ยนแล้วใช่ไหม
ฮะ
วัดอะพรุ่งนี้เปลี่ยน
มันไม่มีเปลี่ยนเปลี่ยนอะไรละพรุ่งนี้มามาเก็บอังคารน้องแล้วอ่ะ
เออมาเก็บคาร
ก็ก็ชัวร์แล้วเนาะ
ก็เก็บแล้วก็ลอยเลยใช่ไหมคะ
ไม่ไม่ได้มีการเปลี่ยนวัดอะไรแล้วนะก็คือพรุ่งนี้ไปแล้ววัดช่องลมแล้ว
อืม อ่า ขอบคุณมากครับ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะคุณแม
ขอบคุณนะคะคุณแม่
แม่มองที่วีด้วยครับ
แม่แม่อีกอีกรอบคือจะเคลื่อนศพบ่ายสองโมงครึ่งป่ะครับหรือว่า
สี่โมงเย็นเหรอหรือว่า
ไม่คือสี่โมงอะเผา
สี่โมงเผาแต่ว่าเนี้ยกำลังแล้วทีแรกว่าจะเคลื่อนเร็วกว่านี้พี่บินบอกว่าอากาศมันร้อนอย่าเพิ่งขึ้นไปเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูพี่บินมาแล้วล่ะต้องไปถามเขา
อ่าได้ได้ครับผม
ให้เขาช่วยจัดงานนี้เพราะว่ากะเวลาให้เราไงเพราะแม่ไม่มีความรู้ทางนี้
แต่กับพี่บินโอเคเนอะ
โอเคไม่มีอะไร
โอเคไหมแม่ทำโยโอเคก่อนโอเค
โอเคโอเค
โอเค รักกันมายี่สิบปี
โอเค เออโอเคขอบคุณแม่ครับ
แกน่ารักจะตายพี่บิน
อ่ะพี่ตี